นายลุงพลนางแตนช็อกอีก เจอท่านเรวัตและผู้การแต้มเอาจริง ตอนด่าไม่คิดพอท่านเรวัตผู้การแต้มจะเอาผิดแล้วมานั่งเสียใจและขอโทษ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงทั้งการกระทำคำพูดของคุณจำเลย ที่ศาลชั้นต้นคดีน้องชมพู่พิพากษาว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริง สั่ง ยี่สิบ ปียังมีคลิปเก่าๆที่แสดงการกระทำคำพูดที่หยาบคายต่ำตมยังมีอีกเยอะ คนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีคนแบบนี้ไม่สมควรให้อภัย และขอให้ท่านทั้งสองเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยท่าน ท่านเรวัตผู้การแต้มคนจริงเป็นบุคคลตัวอย่างของเมืองไทย ท่านทำคุณงามความดีมากมาย ของเสียของไม่ดีเรายังเลือกไม่กินเสื้อผ้าไม่สวยเรายังเลือกไม่ใส่ แต่คนดีไม่ดีดันเผือกแยกแยะไม่ได้น่าสงสารคนบางกลุ่มไปยกย่องเชิดชู สิ่งที่สังคมต้องตระหนักให้มาก หากไม่รีบจัดการขั้นเด็ดขาดในทางวินัย ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแบบนี้ แต่แรกๆจำเลยไม่ผิดหรอกที่ผิดคือคนที่ยังชื่นชอบพฤติกรรมของคนคนนี้อยู่ ตอนนี้จำเลยออกมาสร้างเวรสร้างกรรมมากขึ้นด่าพระนี่ก็บาปหนักมากเลย กรรมเก่ายังไม่หมดสร้างกรรมใหม่มาเพิ่มอีกไม่เข้าใจสังคมเลย เห็นพฤติกรรมแบบนี้ ยังมีคนชื่นชอบอีกหรือ ความสงสารของคนไทยตอนนั้นทำให้ปากดีได้ถึงขนาดนี้สงสารน้องข่มผู้หล่อหน้าหักช่างก้าวร้าวปากจัดระรานผู้อื่น แถมไม่สำนึกผิดเลยไม่ควรปล่อยไว้ให้หนัก ธรรมะสำหรับคนไม่ดีนั้นไม่มีความหมายใดๆ ก็เหมือนเทน้ำใส่หลังหมามันสลัดออกเกลี้ยงไม่มีเหลือ คนไทยเห็นธาตุแท้ของคนที่มีสติสองซิมแล้ว แบบนี้มันทำอะไรได้หมดล่อยไว้เป็นภัยต่อสังคม ถอนประกันได้ยิ่งผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง เวรกรรมมีจริงอยู่ตรงไหนใจก็ร้อนรุ่มไม่เป็นสุข คดีความรุมเร้าใครยังอยากเป็นมันก็เชิญเถอะ ในโลกนี้ก่อนนั้นเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่พอมีอำนาจมีเงินขึ้นมามีคนตามมี เอฟ ซี แต่ตอนนี้ดูไม่เหมือนชาวบ้านที่น่าสงสารเลย กรรมคือการกระทำทุกวันนี้ก็ชี้บอกอยู่แล้วว่าใครกรรมกำลังตามทัน นี้แหละตัวตนที่แท้จริงของคนคนนี้ แต่ก่อนทำเป็นคนใจอ่อนร้องไห้บ่อย พอพูดแทงใจดำก็ทำเป็นออกอาการหน้าแดงทำทีร้องไห้ โกหกหลอกลวงจนคนหลงผิดไปทั่วบ้านทั่วเมืองผลกรรมจริงๆ เราประชาชนคิดว่าทุกวันนี้ใช่ว่าจำเลยจะมีความสุข ร้อนรนเพราะกรรมกำลังทำงานของมันอยู่ทุกวัน ตอนนี้เราประชาชนทั้งประเทศได้เห็นตัวตนที่แท้จริงแล้ว ไม่ผิดตัวแน่นี่แหละคนสองซิม กรรมดีเริ่มหมดเหลือแต่กรรมที่ไม่ดีจะตามทัน จำเลยเปิดเผยนิสัยออกมาให้เห็นอย่างแท้จริงแล้ว ผสมกับเป็นคนรวยแล้วเลยไม่กลัวใคร เอาจริงๆเราประชาชนกำลังเดินตามเกมของนายลุงพลคนนี้อยู่ เขาพยายามสร้างกระแสให้เขามีแสงก็คิดว่านี้เป็นการแสดง ร่วมกับการสร้างกระแสยิ่งเราไปให้ค่าไปสนใจคนพวกนี้ยิ่งดิ้นกันใหญ่เลย คือเขาก็น่าจะรู้แหละว่ามีคนส่วนใหญ่หมั่นไส้ แต่มันก็จะมีพวกส่วนน้อยหน้ามืดๆตามมูมูไปหลงส่งเสริม หรือช่วยเหลือหรือสนใจอยู่บางส่วนนี้แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ คนพวกนี้ไม่รู้จักตัวเองไม่ดูตัวเองตัวเองไม่เคยผิดน่ากลัวมาก พวก เอฟ ซี ก็เป็นคนคล้ายๆกับนายลุงพลเลยพากันอยู่ด้วยกันได้ ใครก็ได้ที่มีอำนาจยื่นถอนประกันคนนี้ที ทุกอย่างจะเปิดเผยมาเรื่อยๆถ้าทองแท้แม้ไฟลนไฟหลอมก็จะไม่กลัวไฟ แต่ถ้าคนสันดานไม่ดีก็จะค่อยๆเผยท่าแท้ตัวตนออกมา ให้เราประชาชนเห็นด้วยนี่แหละคนของแท้ เราประชาชนคิดว่าถอนประกันได้แล้วออกมาข่มขู่คุกคามพยานแบบนี้ ให้แสงกับคนพันนี้มันก็ยิ่งชอบมันไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่า ยิ่งคนสนใจมันยิ่งชอบเพราะมันดัง จำได้ตอนกระชากไมค์นักข่าว ครั้งนั้นไม่เคยลืมอย่างว่าตอนนั้นดังใครก็แตะไม่ได้ เนื้อในแท้คนเริ่มออกมาเรื่อยๆยิ่งพูดยิ่งบ่งบอกตัวตนที่แท้ทรู ผู้ร้ายเริ่มร้อนรนกรรมไม่ดีเริ่มทำงานแล้ว ภายใจจะร้อนรนขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีเงินมี เอฟ ซี ติดตาม ให้กำลังใจช่วยเหลือสนับสนุน ก็ยังสามารถแสดงพฤติกรรมแบบนี้ไม่เลิก เพราะมีความหยิ่งผยอง